สวัสดีครับ แล้วพบกับผมซันนะครับในช่อง MooMeowWoof เนาะวันนี้เราอยู่กับเกม Black Clover M Rise of the Wizard King นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเติมแพ็คผ่าน Pay to Win Top Up นะครับก็คือการเติมผ่านระบบอัตโนมัตินั่นเอง จะมีวิธียังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ในอันดับแรกเนาะผมขออนุญาตพูดถึงการอ่า copy แอด ไอ ดี นะครับก็คือการเข้าไปที่บนขวา ให้เรากดไปที่ตัวเลือกอ่าต่อมาให้เรามาที่บัญชีนะครับ บัญชีจะอยู่ล่างสุดซ้ายเนาะแล้วมันจะมีคำว่า เอ ไอ ดี อ่า ตรงนี้ครับให้เราทำการคัดลอกทิ้งเอาไว้นะครับ อ่า ต่อมาเมื่อเราได้ในส่วนของ เอ ไอ ดี เรียบร้อยนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บ Pay to Win นั่นเอง ซึ่งผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ของผมได้เนาะ เพื่อความสะดวกสบายเนาะ ก็พอกดมาเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าเว็บมาแบบนี้ ให้เราทำการเติมเครดิตให้เรียบร้อย ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นจำนวนเครดิตที่เรามีอยู่ด้านบนนะครับ ให้เราทำการเอ่อเข้าไปที่ Black Clover M นะครับ Rise of the Wizard King นั่นเองที่เราจะต้องการเติมเนาะ ถ้าเราเลือกไปที่แพ็คที่เราต้องการจะเติมนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแพ็คที่เติมเพชรเข้าไปโดยตรงเนาะ เราสามารถเลือกจับจ่ายใช้สอยตามที่เราชอบได้ อ่า ถ้าให้ผมเทียบจากราคาในเกมนะครับ อันนี้ก็จะตกประมาณ สามพันหกร้อย บาทในเกมนะครับ ถ้าเราถ้าเราตัดบัตรเองปกติอะครับ แต่ถ้าทุกคนเติมกับ Pay to Win Top Up นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เห็นไหมถูกลงไปตั้ง เอ่อ เจ็ดแปดร้อย ซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้ เจ็ดร้อย นั้นน่ะ เราสามารถเอามาเติมแพ็คอื่นได้อีกนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Pay to Win Top Up ซึ่งเป็นบริการเติมอัตโนมัติเนาะ แล้วก็วิธีต่อไปคือการนำ เอ ไอ ดี เข้ามากรอกตรงนี้ที่ผมให้ก๊อปในส่วนของต้นคลิปนะครับ ก็ก๊อปแล้วก็วางไปแบบนี้ อ่า ให้เรากดซื้อด้วย เอ่อ ถ้าเราซื้อด้วยเครดิตครับ มันจะเป็นการที่เราตัดบัตรทันที หรือใครที่แบบ เอ่อ ซื้อด้วยเครดิตคือคนที่ล็อกอิน แล้วก็สามารถเติมเครดิตเข้าไปในเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราสามารถกดที่ เอ่อ ซื้อด้วยเครดิตก็ได้ครับ อย่างนี้ อ่า ผมก็กดซื้อ อ่า เป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อขึ้นคำว่าสั่งซื้อสำเร็จเรียบร้อยให้เรากดไปที่ เอ่อ ประวัติการเติมเกม มันก็จะเขียน pending ว่ามันกำลัง pending อยู่นะ ให้เรารอสักครู่เนาะ แล้วเราก็มานั่งรอว่า อ่า แพ็คจะเข้านะครับ อ่า และนี่ก็คือเพชรที่เราได้เติมนะครับ ที่หน้าเว็บเมื่อกี้เนาะ ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลย ให้เรากด เอ่อ เข้ามารับที่จดหมายเนาะ แล้วก็มาที่แพ็คครับ อ่า แค่นี้เราก็จะได้เพชรที่เราเติมเรียบร้อย นี่ครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเทียบราคาให้ดูนะครับ แพ็คเมื่อกี้จะเป็นราคาที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ อ่า สี่พันเจ็ดร้อย เนาะ สี่พันเจ็ดร้อย อ่า นี้ก็จะเทียบราคานะครับ จาก สี่พันเจ็ดร้อย เนาะ อันนั้น สี่พันเจ็ดร้อย เพชร แต่เทียบราคานี้คือ สี่พันห้าร้อย เพชร แต่ราคาถึง สามพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าคุณเติมกับ Pay to Win นะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือราคาเพียงแค่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Pay to Win Top Up นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้ description ได้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย